พ่อขอโทษลูก
แล้วลูกของเขาละเสด็จพี่
พ่อขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกจ้าพ่อ
ผู้ที่พ่อเป็นพ่อพอดีของลูก พ่อขอโทษ พ่อบ่เคยให้ความอบอุ่นลูก พ่อลาก่อนนะลูก โตมาเป็นเด็กดีนะลูก บัวพันธุ์ ดูแลลูกของเขาดีๆนะ โอ้
ทหาร
ผมฉันลาก่อนนะพะยะค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อนั่งนั่งนั่ง
มานี่แก บัวผัน หลวงขมิ้นนี่ก็เช่นกัน นี่หลวงขมิ้น
พะยะค่ะ
ทำงามหน้าเนี่ยยังบ่พอ มานี่แก บัวผันนี่ก็คือกัน พวกเจ้าทั้งสองคนนี่ยังบ่ทันได้รู้ตัวแต่ว่า พวกเจ้านี่ ตกเป็นเฉลยอารมณ์ของหลวงขมิ้นซะแล้ว หลวงขมิ้น ทหาร
เสด็จพ่อ
ไปเอา
มาจับตัวหลวงขมิ้นเดี๋ยวนี้
ไปจับตัวมันเลย
เสด็จพ่อ บ่ได้แล้วเพคะ
เดี๋ ยว
ไปเองซ่าไป
เสด็จพี่
พวกมึงอยู่ข้างกูนะเว้ย
พวกกูบ่เคยอยู่ข้างมึงเว้ย
เสด็จพี่
หลวงขมิ้น
เสด็จพ่อ
ยังไม่รู้ตัวแต่ว่า ทำอย่างลงไป มักใหญ่ไฟสูง ถึงกับวางแผนที่ปลงประชนเรา
ปัดมันไว้
มือนี้ ทหารได้บอกความจริงก็เราหมดแล้ว ว่าเจ้านี่
พวกมึง
สิรอบปลงประชนของเรา
เป็นอมอนใส่หมา
มึงมันสัว มึงคิดว่ามึงมีอำนาจปานนันตี ทีสองคนน่ะสิมาตกเป็นอารมณ์เฉลยของมึง เฉลยอารมณ์นั่นแหละ มึงอย่าคิดว่ามึงสิเก่งคักปานนั้น องค์เนื้อหัวมีให้เคารพมึงสิทรยศเพิ่นอย่างบอกควายเอ้ย
ทหาร
สัวแม่
เสด็จพ่อ
จับตัวมันมานี้
ไปจับมันไป
พี่หลวง มานี่ พี่หลวง
กูเข่าเลย
มานี่แก้ว
หลวงขมี เราบอกเคยหรือบอกเคยฝันเลยว่าการที่เราไว้ใจคนคนหนึ่ง ปกครองบ้านของเมือง ลูกสาวที่เรารัก เราก็สามารถที่จะยกให้เจ้าได้ แต่เจ้า กับทรยศของเรา ที่รอบปองพระชนเรา เมื่อนี้ แล้วใส่ทหารนี่ จับเจ้าไปยังลานประหาร สิตัดหัวประจานชาวบ้านชาวเมืองเลย
เสด็จพ่อพ่อจะรอเลย
สมน้ำหนามึงแล้ว
องค์เหนือหัวเพคะ
เสด็จ
โทษหลวงคำมีในครั้งนี้ถึงกับขั้นประหารชีวิตเลยบอกเพคะ
หนามึงคัก มึงเห็นลูกมึงบ่น่ะ
องค์เหนือหัวเสียพยโทษบ่ได้เลยบอกเพคะ
ไหว
เพคะ
ถึงกับ10 รอบปงประชนเราแล้วหลวงขมี สมควรที่รับโทษอย่างฮะ
องค์เนื้อหัว อีหลาขอละจ้า อย่าเอาพออีหลาไปประหารเลย
ลูกเจ้าของก็มีแล้ว มึงมาสัว
เราสิเห็นแก่เด้อหน่อยคนนี้บ่ได้ หากเกิดว่าเรื่องหลวงขมีไว้ บ้านเมืองของเรา ก็คงสิมีกบฏที่ชื่อว่าหลวงขมีเพราะฉะนั้นแล้วทหาร
เสด็จพ่อ
จับตัวหลวงขมี
โอ้เหนือหัว
ไปทางลาดประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อมานี่แก้วถอยออกมา
ไป
พี่หลวง มานี่แก้ว
โอ้เหนือหัว
มึงบ่คิดจะเฮ็ดอีหยังได้บ่
หม่อมฉันขอเวลาจาก2 นาทีเดี๋ยวบอพะยะค่ะ
ลูกมึงบ่มีพอได้บัวผัน
หม่อมฉันก่อประทานไว้ครับ
ลูกเจ้าของ
หม่อมฉันยอมรับว่าหม่อมฉันเป็นคนเลว หม่อมฉันเป็นคนบดี หม่อมฉันบ่มีอย่างสิแก่โตดอกพะยะค่ะ แต่หม่อมฉันขอลาลูกลาเมีย เป็นเทสุดท้ายเดี๋ยวพ่อพะยะค่ะ
เอาล่ะ เราเสียโอกาสสุดท้าย ให้เจ้าได้สั่งเสีย มียังสิบอกสิว่า ออกมา
องค์หญิง หม่อมฉันขอประทานอภัย ที่หม่อมฉันได้เหิมเกิม เหตุบดีกับองค์หญิง ตายอีก10 ศาสตร์10โคตร ก็บ่รู้ว่าที่สดใสแบบไหนพะยะค่ะ บัวพันธุ์ อายขอโทษ พ่อขอโทษลูก
แล้วลูกของเขาเราเสด็จพี่
พ่อขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกจ้าพ่อ
ผู้ที่พ่อเป็นพ่อพอดีของลูก พ่อขอโทษ ที่พ่อบอกเคยให้ความอบอุ่นลูก พ่อลาก่อนนะลูก โตมาเป็นเด็กดีนะลูก บัวผัน ดูแลลูกของเขาดีๆนะ โอ้
ทหาร
ผมฉันลาก่อนนะพ่อครับ
เสด็จพ่อ
มึงลุกขึ้นมาบอกคนสัว
เสด็จพ่อ พ่อฉัน พ่อฉันขอร้องเราไป พี่หลวง
ไม่ชีวิตแบบนี้
พี่หลวง
เอาล่ะ บัวผัน เจ้ากับลูกนี่ก็เช่นกัน นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ออกไปนอกเวียงนอกวังของเรา กลับไปใช้ชีวิตกับคุณเท่าบุญ อยู่คือเก่า หามกลับเข้ามาอีกเข้าใจบ่ฮะ
เพคะเสด็จพ่อ
มายูเลีย ลุกขึ้น พาลูกพาหลานกลับบ้านกลับซองสู่บาทนี่
อย่างหน่อยก็เห็นใจอีน้อยๆนี่เนี่ย
ไป
บางทีแก พ่อขอโทษนะลูก ที่วันนั้น พ่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไป พ่อบ่ได้ไต่ตอง จนมือนี้ มันนี่แก้วต้องมาตกเป็นเฉลยอารมณ์ของหลวงคำมี พ่อขอโทษนะลูกนะ ต่อไปนี้ บ้านเมืองของเขา คงสิสงบสุข สิบ่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะลูก